Peak Story เรื่องเล่าที่โลกยังสงสัย
อินจันแฝดสยามยอดมนุษย์หวิดโดนประหารกับประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึก เชื่อว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักอินจันฝาแฝดสยามที่มีชื่อเสียงก้องโลก หากเปรียบชีวิตของทั้งคู่คือการเดินทางต้องบอกว่าแฝดสยามคู่นี้คือนักเดินทางที่ยิ่งใหญ่มีความกล้าหาญและถือว่าเป็นยอดมนุษย์แม้หลายคนจะมองว่าการมีร่างกายบางส่วนติดกันจะเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตแต่ไม่ใช่สำหรับแฝดสยามคู่นี้แน่นอนค่ะคนโบราณมักจะบอกว่าเขามีชะตาชีวิตที่โลดโผนเฉียดนรกเฉียดความเป็นความตายตั้งแต่แรกเกิดโดยวันที่แม่ได้ให้กำเนิดอินจันเกือบจะเป็นวันเสียชีวิตของพวกเขาเพราะในสมัยนั้นการที่เกิดมาเป็นแฝดลักษณะตัวติดกันเช่นนี้ถือได้ว่าร่างกายไม่ครบสามสิบสองคนโบราณเชื่อกันว่าจะเป็นกาลกินีทำให้เกิดอาเพศกับบ้านเมืองค่ะ แต่มีเรื่องเล่าว่าครอบครัวของเขาได้ขอร้องเอาไว้ว่าให้ลูกๆทั้งสองได้มีโอกาสเติบโตก่อนแล้วคอยดูกันว่าสิ่งที่เรียกว่ากาลกินีอาเพศนั้นจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่และเมื่อทั้งคู่เติบโตจนเริ่มมีความสามารถช่วยครอบครัวทำมาหากินได้แม้ว่าร่างกายจะต้องติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคำกล่าวหาที่ยิ่งกว่าต้องคำสาปก็พ้นมลทินค่ะ จุดเริ่มต้นที่พ่อค้าชาวอังกฤษและกัปตันเรือชาวอเมริกันที่เข้ามาทำมาค้าขายในสมัยในหลวงรัชกาลที่สามมองเห็นอินจันเป็นมนุษย์ทองคำจนต้องขอเช่าตัวเด็กแฝดจากแม่เพื่อนำไปแสดงตัวอวดโฉมตะเวนหาเงินในอเมริกาและยุโรปทั้งๆที่ชาวสยามทั้งมวลไม่เคยทราบว่าอเมริกาคืออะไรอยู่ที่ไหนจะไปหากินยังไงภาษาอังกฤษก็สื่อสารกันแสนลำบากค่ะ การตัดสินใจพาตัวเองลงเรือสินค้าไปกับฝรั่งตอนอายุ สิบแปด ปีข้ามมหาสมุทร หนึ่งร้อยสามสิบแปด วันจากบางกอกไปถึงบอสตันอเมริกาเป็นความกล้าหาญอย่างใหญ่หลวงค่ะ อินจันอดทนต่อความยากลำบากปรับตัวให้สอดคล้องกับสังคมอเมริกันที่รังเกียจคนผิวสีสู้ฝ่าฟันทะลุทะลวงอุปสรรคทั้งปวงโอนสัญชาติเป็นประชาชนอเมริกันซื้อที่ดินแปลงใหญ่ทำไร่ที่เขตปกครองเมาท์แอรีรัฐนอร์ทแคโรไลนาซื้อทาสนิโกรผิวดำมาทำงานสร้างตำนานรักบรรลือโลกที่คนแฝดตัวติดกันแต่งงานกับสองสาวพี่น้องชาวอเมริกันผิวขาวที่เมืองเมาท์แอรีมีลูกขยงใหญ่สองท้องจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน แฝดอินจันค่ะคือคนที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าทั้งสองเป็นชาวสยามคู่แรกที่เป็นเจ้าของที่ดินในสหปารีรัฐอเมริกาเป็นชาวสยามคู่แรกที่จดทะเบียนสมรสตามกฎหมายกับสาวอเมริกันแฝดสยามมีลูกชายเป็นทหารม้าของกองทัพฝ่ายใต้เข้าร่วมรบในสงครามกลางเมืองอเมริกาค่ะเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นนักกีฬาเล่นหมากกระดานเก่งมากมีทักษะในงานช่างล่าสัตว์ใช้อาวุธได้ทุกชนิดมีอารมณ์ขันหยอกล้อฝรั่งมังค่าทั้งหลายได้สารพัดใช้ภาษาอังกฤษได้ดีทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนมาก่อนแทนที่จะอับอายในร่างกายที่พิกลพิการจนฝรั่งทั้งหลายแอบนินทาว่าเป็นสัตว์ประหลาดแต่แฝดคู่นี้กลับกล้ายืดอกทนสู้มาตลอดจนมีเงินทองมากมายพอเลี้ยงตัวไปตลอดชีวิตจนสิ้นอายุขัยค่ะ แม้ว่าร่างกายจะไม่เหมือนคนปกติทั่วไปแต่มีหัวใจเหมือนเหล็กเพชรจนกลายเป็นตำนานที่โลกต้องจารึกจากชีวิตเมื่อแรกลืมตาประดุจโดนคำสาปกลับกลายเป็นคนที่มีพรสวรรค์ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาช่วงเวลาชีวิตมีทั้งขึ้นสวรรค์เฉียดนรกจนสู่ความสำเร็จสูงสุดในชีวิตแฝดสยามที่ชื่ออินและจันก็ได้พิสูจน์ให้คนหลายศตวรรษเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่